ทำไมรถหุ้มเกราะ Stryker ของทหารบกไทย ถึงมีอุปกรณ์กล้องแบบนี้ และกล้องแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรทำไมถึงติดตั้งไว้บนรถ Stryker ที่มีใช้งานในกองทัพบกไทยมาฟังกันนะครับ โดยจากคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้เลยว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ทหารบกไทยได้ทำการเผยแพร่เองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าบนหลังคาของ Stryker เนี่ยนะครับจะมีกล้องแบบนี้นั่นเอง ซึ่งกล้องแบบนี้นะครับน่าจะเป็นกล้องที่เอาไว้สำหรับต่อสู้โดรน หรือเราเรียกว่า ซี ยู เอ เอส นะครับ อย่างของบริษัท อี โอ เอส หรือ Electro Optic System เนี่ยมีติดกล้องแบบนี้ไว้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสามารถรองรับระบบได้หลากหลายรูปแบบ เช่น เป็นเลเซอร์ในการต่อสู้โดรน หรือติดตั้งอาวุธแบบ autocannon หรือปืนกลอัตโนมัติ ไว้ยิงโดรนและยิงทหารราบของข้าศึกได้แบบอัตโนมัตินั่นเอง หรือทำการควบคุมยิงจากข้างในรถนะครับ และเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า Stryker ที่กองทัพบกไทยมีการใช้งานนะครับผลิตจากมหามิตรแท้ของไทยอเมริกานั่นเอง โดย Stryker เนี่ยสามารถดัดแปลงนะครับติดตั้งอาวุธได้หลากหลายรูปแบบ โดยใช้ฐานแบบแบบเดียวกันทั้งหมดก็คือเป็นฐานยานเกราะล้อยางนะครับแต่ปรับในส่วนของป้อมด้านบนนั่นเอง สามารถติดกล้อง Electro System แบบที่กล่าวไปนะครับรองรับจรวดปืนกลอัตโนมัติ หรือเลเซอร์ในการสู้โดรนได้นั่นเอง และไม่แปลกนะครับที่รถกองทัพบกไทย Stryker จะมีการใช้งานระบบกล้องแบบนั้นเนื่องมาจากบริษัท Leonardo เนี่ยนะครับก็เคยทำการทดลองระบบแบบนี้บนรถ Stryker เหมือนกันนะครับเป็นระบบที่ใช้ในการต่อสู้โดรน จะเห็นได้เลยว่าใช้กล้องที่มีลักษณะแบบเดียวกัน แต่อาจจะแตกต่างกันที่รุ่นของกล้อง และรูปแบบอาวุธที่เสริมเข้าไป ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งระบบเลเซอร์นะครับหรือระบบที่เอาไว้ยิงโดรนได้นั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมรถ Stryker ทหารบกไทยถึงติดกล้องแบบนั้นนั่นเอง